ช่วง TARO MC Contest ปี 5 สนับสนุนโดย ทาโร่รสปลาย่างญี่ปุ่นทำจากเนื้อปลาและมีโปรตีน ทาโร่รสปลาย่างญี่ปุ่น
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ SIAM CENTER กับการค้นหาสุดยอดพิธีกรจากโครงการ TARO MC Contest ปี 5 นะครับ หลังจากที่น้อง ๆ ทั้ง 16 คนเนี่ยได้มีการเวิร์กช็อปไปแล้ว วันนี้น้อง ๆ จะต้องนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้เพื่อมาออดิชั่นต่อหน้าคณะกรรมการ และเรานะครับจะคัดเลือกให้เหลือเพียง 6 คนเท่านั้นครับ
ใจยิ่งไทยกันล้านอยากสวยทุกคน
และโจทย์ในวันนี้นะครับน้องๆ จะต้องโชว์ไหวพริบโดยการตอบคำถาม แล้วก็ทำตามโจทย์นะครับที่คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและพิธีกรพี่เลี้ยงทั้ง 6 ท่านตั้งให้
และอยากจะสวยให้เห็นนะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ A พอนะครับ รายการที่คุณจะได้เต็มอิ่มกับเพลงเอเชียทั้งหมด1ชั่วโมงเต็มกับผมวิกเตอร์นะครับ
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยค่ะ เป็นดารา size mini ที่เธอเนี่ยแซ่บมากๆ พอจะนึกออกกันไหมคะ นั่นก็คือพี่กุ๊บกิ๊บค่ะ
แต่ละคนมีความสามารถที่หลากหลายมากเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าแต่ละคนน่ะยังต้องค้นหาตัวเองอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ต้องทำออกมาให้ชัดนะคะ
เกณฑ์นะครับในรอบออดิชั่นเนี่ยเป็นยังไงครับการตัดสิน
ดูอย่างรอบด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา ความสามารถ ไหวพริบปฏิภาณบุคลิกลักษณะ หรือว่าจริง ๆ แล้วเรามองไกลไปถึงการต่อยอด ว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยนอกเหนือจากสิ่งที่เราคิดว่าจะมาเป็นพิธีกรที่ดีแล้วเนี่ยอนาคตสามารถจะไปทำอะไรที่แบบก้าวไกลไปกว่านั้นได้อีกหรือเปล่า
และสำหรับน้อง ๆ นะครับ ที่เข้ารอบ 6 คนในวันนี้นะครับ เราจะมีพิธีกรพี่เลี้ยงจาก GMMTV 6 คนด้วยกันนำทีมโดยคุณนิกกี้ พี่ภาค พี่น็อต พี่ปอมแปม แล้วก็พี่ก๊อตจิ แล้วก็มีผมด้วย และพิธีกรพี่เลี้ยงทั้ง 6 คนนี่แหละครับ ที่มาคอย train ให้น้อง ๆ ส่วนตอนนี้จะต้องไปลุ้นกันแล้วฮะว่าใครที่จะได้เข้ารอบ 6 คนครับ
น้องนิวค่ะ น้องพิงยินดีด้วยครับ น้องพิงครับน้องเอ๋ น้องตองครับผม น้องวิกเตอร์ น้องนีนสุวรรณมาศค่ะ
ปิดท้ายกิจกรรมในวันนี้นะครับ ด้วยเสียงเพลงแล้วก็กำลังใจดีๆ จากพี่เตชิน แล้วก็พี่พลอยจาก My Idol และนี่คือน้องๆ 6 คนนะครับ ที่ผ่านเข้ารอบสัปดาห์หน้านะครับ น้องๆ จะไปทำกิจกรรมอะไรยังไงที่ไหนนะครับ พี่เลโอจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆชาว Wake Club อย่างแน่นอน ส่วนตอนนี้ไปอยู่กันต่อกับเลโอน็อต Wake Club ครับ